สวัสดีค่ะ Toffie Madkitty ค่ะ วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ มีนัดเดทกับสาวสวย นี่คล้องจองสุดๆ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าฟี่นัดเดทกับใครแล้วเราจะไปทำอะไรกันนะจ๊ะ ลองไปดูเลย
สวัสดีค่ะ แป้ง Kirari ค่ะ วันนี้แป้งกับพี่ Toffie นะคะ ได้รับภารกิจจาก Citra มาให้ Fusion กันในคอนเซปต์ Two Better Than One นะคะ ก็ในช่วงนี้เนี่ยอะไรๆก็ Fusion ค่ะ คือเทรนด์ Fusion เนี่ยกำลังมาแรงมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะ อาหารการกินหรือแม้แต่สกินแคร์ เมคอัพต่างๆ ก็มีการผสมผสานเอาส่วนผสมหลายๆอย่างเนี่ยมา Fusion กันทำให้เกิดสิ่งที่ดีกว่านะคะ วันนี้เราสองคนก็เลยมาขอ Fusion กันบ้างนะคะ
ในเมื่อเราสองคนมารวมตัวกันแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตเทรนด์ความสวยความงามสักนิดหนึ่งดีกว่า
ในส่วนของแป้งเนี่ยเดี๋ยวแป้งจะอัปเดตเทรนด์แฟชั่นร้อนๆจากที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ในซีซั่นหน้านั่นก็คือฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็จะมีหลายๆเทรนด์นะคะที่เปลี่ยนไปนะคะ วันนี้ก็หยิบมา3 topic นะคะ เริ่มกันที่ topic แรกก็คือเรื่องสีสันนะคะ สีสันที่กำลังจะฮิตในฤดูกาลหน้ามีทั้งหมด 4 สีนะคะ เริ่มจากสีแรกเลยนะคะ เป็นจุดเด่นเลยก็ว่าได้ ก็คือสีเบอร์กันดี้นะคะ หรือว่าสี red wine นะคะ ก็เป็นแดงหม่นๆ ดูสุขุมนุ่มลึกเซ็กซี่นิดนึงนะคะ ก็กำลังจะมาแล้วก็หลายๆแบรนด์เนี่ยหยิบเอาสีนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นของคอลเลกชันเลยนะคะ แล้วก็สีต่อไปก็คือมาทุกปีค่ะ นั่นคือสีดำนะคะ แสดงถึงความอบอุ่นนุ่มลึกนะคะ ก็เหมาะกับช่วงที่อากาศเริ่มเย็นนะคะ แล้วก็สีต่อไปก็คือสีเขียวหม่น แล้วก็สีส้มนะคะ สองโทนสีนี้เนี่ยจะเหมาะมากกับการที่นำมา match กับกระโปรงนะคะ คือนำมาทำเป็นกระโปรง หรือว่าจะเป็นอ c เซสซอรีต่างๆนะคะ สองโทนสีนี้ก็กำลังฮิตค่ะ เรื่องต่อไปก็มาพูดถึงเรื่องเสื้อผ้ากันบ้างนะคะ เสื้อผ้าเนี่ย ก็มีความแตกต่างเล็กน้อยนะคะ จากหน้าร้อนหรือว่าฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมา สำหรับฤดูหนาวเนี่ยก็ยังคงเน้นฮิตอะไรที่ยังใส่สั้นๆอยู่ เช่นกางเกงขาสั้น กระโปรงสั้น แต่ว่าสั้นๆแบบนี้นะคะ ช่วงบนนะคะ หรือว่า outer นะคะ ก็คือจะมี volume มากขึ้นนิดนึงนะคะ แบบนี้ นะคะ ก็คือช่วงบนเนี่ยจะมี volume หนานุ่มนิดนึงนะคะ แต่ว่าช่วงล่างก็คือเป็นกางเกงขาสั้น หรือว่าจะใส่เป็นกระโปรงยาวแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือเน้นว่าข้างบนมี volume พองๆนะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเข้ารูปนะคะ เน้นเรียวขาหรือว่าจะเน้นสัดส่วนก็ได้นะคะ แล้วก็กระโปรงหนังกางเกงหนังเนี่ยมาแน่นอนนะคะ ก็คิดต่อเนื่องนะคะ จากปีก่อนๆนะคะ แต่สำหรับบ้านเราอาจจะร้อนเกินไปนิดนึง ก็อาจจะปรับมาเป็นเลกกิ้งนะคะ ที่มันเป็นลักษณะสไตล์หนัง ตัวนี้ก็เรียกว่า พอดีกับอากาศบ้านเรานะคะ
อัปเดตเทรนด์แฟชั่นจากญี่ปุ่นของแป้งไปแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูเมคอัพอีกนิดนึง เมคอัพที่ผ่านๆมานะคะ จะเห็นว่าสาวๆอ่ะจัดเต็มกับการแต่งเติมสีสันนะคะ ตรง point makeup ตาแก้มปากกันเยอะมาก หรือแม้แต่ตาที่เน้นเป็น smoky eye คมเข้มนะคะสำหรับเทรนด์ที่จะมาใหม่ก็คือเป็นการโชว์ผิว สำหรับสาวไทยก็สามารถตามเทรนด์นี้ได้ง่ายๆนะคะ ด้วยความที่บ้านเราเมืองร้อนเนาะ ก็ไม่อยากจะแบบว่าแต่งหน้าทับซ้อนอะไรมากมาย เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่า point makeup ลดลงไปนะคะ ตรงตาเนี่ยแทบไม่มีสีสันเลย บางทีอาจจะเน้นแค่เส้นของ eyeliner หรือว่าลิปสติกที่มีสีสันสดใสแค่นั้นพอนะคะ ตรง point อย่างอื่นก็จะเป็นโครงหน้าที่ชัดเจน มากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยการ shading และไฮไลท์ให้ดูมีมิติแค่นั้นเองนะคะ ก็จะเป็นการแต่งหน้าที่เบาๆ สบายๆ เหมาะกับเมืองร้อนบ้านเรามาก
ก็วันนี้แป้งหยิบเอาไอเทมนี้เป็นสีโทนส้มๆนะคะ น่ารักน่ารัก คิดว่าน่าจะเหมาะกับพี่ Toffie นะคะ เป็นกำไลข้อมือดูซิว่าพี่ Toffie ใส่แล้วจะน่ารักขนาดไหน เดี๋ยวเราคงไป Fusion กันนอกสถานที่นะคะ
วันนี้ที่จะพาแป้งไปก็เดี๋ยวไปนั่งหาที่เมาส์กันคุยกันดีกว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ เป็นร้านขนมน่ารักน่ารักที่มีการ Fusion ระหว่างญี่ปุ่นกับไทยด้วย แล้วก็รู้มาว่าแป้งแอบเตรียมเครื่องประดับเอาไว้ให้เรามาใส่เล่นด้วย เราก็เลยเตรียมให้แป้งบ้างก็จะเป็นกิฟต์ ผีเสื้อนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวใหม่แล้วออกไปเจอแป้งกันนะคะ เจอกัน
เหมือนเธอออกมาจากในความฝันเธอทำให้ฉันนั้นพูดไม่ออก ยากที่จะบอกไป ว่าเธอนั้นดีที่สุดตรงไหน ก็เธอนั้นพร้อมไปทุกอย่างตั้งแต่ผิวกายหรือจิตใจ จะเข้าไปพูดว่าฉันเองรักเธอหมดใจ จะเข้าไปพูดว่าฉันเองนั้นจะคลั่งตาย ก็กลัวว่าเธอมองว่าฉันนั้นพูดเกินไปหรือไม่ อยากให้มั่นใจ ฉันรักก็คือรักเพราะรักนั้นคือรักให้หลอกว่าไม่รักเธอจะทำได้ยังไง
ฉันแพ้ก็คือแพ้ยอมให้เธอตั้งแต่พบเจอกัน ไม่เท่าไร
หมดทั้งหัวใจ
เป็นของเธอคนเดียว
อ่า